สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบ กับคุณครูมัลลิกาทิพยมณีอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูสอนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการแต่งกายด้วยตนเองค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ อธิบายขั้นตอนของการแต่งกายได้ สามารถแต่งกายด้วยตนเองได้ถูกวิธี และมีความกระตือรือร้นในการแต่งกายด้วยตนเอง ให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ แล้วช่วยกันบอกว่าเด็กคนนี้ทำอะไรค่ะ ให้เวลาคิดค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าจากภาพนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังใส่กระดุมเสื้อนักเรียนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่กระโปรง เมื่อใส่กระดุมเสื้อนักเรียนเสร็จแล้วก็จะใส่กระโปรงเป็นลำดับต่อไปค่ะ ค่ะ การแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เป็นการแต่งกายที่ดีค่ะ จะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดและแต่งกายเรียบร้อยค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะแต่งกายเราควรทำอะไรคะ จากภาพนะคะ เป็นการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดค่ะ มีเรื่องน่ารู้มาฝากนะคะ ในแต่ละวันของเรานะคะ ต้องทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ จึงทำให้ร่างกายสกปรกได้นะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราสะอาดและมีสุขภาพที่ดีนะคะ จึงควรอาบน้ำทุกวัน อย่างน้อยวันละ2ครั้งค่ะ ในเวลาตอนเช้าและเวลาเย็นค่ะ ค่ะ การแต่งกายด้วยตนเองนะคะ หลังจากนักเรียนอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกผ้าที่ต้องการสวมใส่นะคะ นักเรียนควรจะฝึกการแต่งกายด้วยตนเองเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เกิดความชำนาญ สามารถแต่งกายได้ตนเองนะคะ จะทำให้เกิดความภาคภูมิใจค่ะ ที่สามารถแต่งกายได้ด้วยตนเองได้ การแต่งกายนะคะ อันดับแรกนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไว้ด้านในนะคะ จะเรียกว่าชุดชั้นในนะคะ จะประกอบด้วยเสื้อชั้นในที่มีลักษณะคล้ายกับเสื้อกล้ามและกางเกงใน ซึ่งชุดชั้นในของเด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ การสวมเสื้อที่มีกระดุมนะคะ ให้ใส่ แขนเสื้อทั้งสองข้างก่อนนะคะ จากนั้นติดกระดุมเม็ดแรก โดยติดให้ตรงกับรังดุมอันแรกนะคะ เรียงลงมาตามลำดับให้ครบทุกเม็ดนะคะ หลังจากนั้นจับชายเสื้อขวาและซ้ายนะคะ ให้ตรงกันนะคะ และสุดท้ายสำรวจความเรียบร้อยของการใส่เสื้อผ้าอีกครั้งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะสวมกางเกงค่ะ ให้ใช้มือสองข้างจับขอบกางเกงนะคะนำขาขวาสวมเข้าไปในขากางเกงข้างขวานะคะ แล้วจึงเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายอีกครั้งค่ะ จากนั้นดึงกางเกงขึ้นทับชายเสื้อนะคะ ติดตะขอ รูดซิปกางเกง และสำรวจความเรียบร้อยค่ะ ลำดับต่อไปลำดับที่ 4 นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ จะใส่กระโปรงค่ะ การสวมกระโปรงนะคะ ให้ใช้มือสองข้างจับขอบกระโปรงนะคะ สวมขาลงทีละข้าง ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา แล้วจึงดึงกระโปรงขึ้นทับชายเสื้อต่อนะคะ จากนั้นรูดซิปกระโปรงค่ะ สุดท้ายคือสำรวจความเรียบร้อยของการแต่งกายค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะลำดับที่ 5 ค่ะ หลังจากที่เราเสร็จลำดับที่ 4 ลำดับสุดท้ายของการใส่เสื้อกับกระโปรงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาสวมถุงเท้านะคะ โดยจับปลายถุงเท้านะคะ แล้วสวมที่เท้าให้ตึง จากนั้นดึงให้ขอบถุงเท้ายาวเท่ากันค่ะ ให้สังเกตที่ปลายเท้ากับส้นเท้านะคะ จัดให้ตรงพอดีกับเท้าค่ะ สุดท้ายอีกเช่นเคยนะคะ การสวมรองเท้านะคะ ให้วางรองเท้าข้างที่ต้องการใส่ให้ตรงกับเท้านะคะ ให้สังเกตข้างซ้ายและข้างขวาของรองเท้านะคะ ให้ถูกต้องก่อนใส่นะคะ เมื่อใส่รองเท้าเสร็จแล้วให้สำรวจความเรียบร้อยอีกครั้งค่ะ มีเกร็ดความรู้มาฝากนะคะ ว่าการสวมใส่เสื้อยืด เสื้อกล้าม เสื้อคอปกที่ไม่มีกระดุมนะคะ ให้สังเกตที่ตัวเสื้อก่อนนะคะ คือด้านหน้าและด้านหลัง หรือด้านนอก ด้านในนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สวมใส่เสื้อผิดด้านนะคะ หรือใส่กลับด้าน จากนั้นสวมเสื้อโดยใส่แขนทั้งสองข้าง แล้วสวมคอเสื้อผ่านศีรษะ ดึงเสื้อลงมาให้หมดตัวพอดี จากนั้นสำรวจความเรียบร้อยของเสื้อผ้าค่ะ ค่ะคุณครูขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลที่เป็นเนื้อหาให้นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะคะ จะประกอบด้วย 2 แหล่งข้อมูลคือ วัฒนาพานิชสำราญราษฎร์และสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะอยากให้นักเรียนแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เพื่อที่จะฝึกให้แต่งกายเป็นแล้วก็แบ่งเบาภาระของพ่อแม่และเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองที่แต่งตัวเป็นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ